ลาออกจากงานประจำมาใช้ชีวิตอยู่ที่ประเทศออสเตรเลียค่ะ ตั้งแต่เรียนจบมานะคะ ฝนก็ทำงานประจำตลอดเลยค่ะ และนี่เป็นโอกาสที่ฝนได้เที่ยวใช้อิสระทางความคิดการเงินนะคะ และการเดินทางค่ะ ชอบกินส้มตำมากเลยดูสินะคะ หลายคนนะคะสงสัยว่ารายได้ฝนมาจากไหน นี่เลยค่ะ ฝนขายผลิตภัณฑ์คุณหมอค่ะ นั่งรถนั่งเรือนะคะ ไปส่งลูกค้าทุกที่เลยค่ะ อย่างที่บอกไปนะคะว่าตัดสินใจไม่ผิดที่มาอยู่ออสเตรเลียนะคะ เพราะว่าพ่อเลี้ยงของฝนค่ะ เขาเป็นมะเร็งสมองนะคะ เราก็ต้องไปไปมามาโรงพยาบาลค่ะทำคีโมและทำสเต็มเซลล์นะคะ ฝนโชคดีมากๆค่ะ ที่มีเวลา มีอิสระทางการเงินและการเดินทางค่ะ ฝนก็จะช่วย support ที่บ้านในทุกๆเรื่องเลยนะคะ และที่สำคัญฝนไม่ลืมทิ้งเป้าหมายของตัวเองค่ะ ฝนเป็น partner ของบริษัท Medis Family ค่ะ พิชิตทุกทริปและทุก reward คือรางวัลของเราค่ะ